อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆเป่าลมร้อนที่ฝาหลังนะครับ ก็กาวก็จะอยู่บริเวณรอบๆตัวเครื่องนะครับ เป่าลมร้อนเพื่อที่จะคลายกาวนะครับผม ก็เราใช้ความรู้สึกว่า เป่าให้ร้อนๆนะครับ แล้วก็เกิดความรู้สึกเฮ้ยเครื่องมันร้อน กาวมันน่าจะเริ่มคลายตัวแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะใช้มาเป็นไดร์เป่าผมนะครับ ลมร้อนจากไดร์เป่าผมนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะไป เปลี่ยนหน้าจอแล้วก็ไปซื้อเครื่องมือแพงๆเนี่ยโอกาสมันไม่คุ้มกันนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาใช้เป็นลักษณะไพ่บางๆนะครับ เพื่อที่จะรูด รอบๆตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องมันจะมีกาวอยู่รอบๆนะครับ ก็จุดเสี่ยงของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี สายแพรอยู่ใต้เลนส์กล้องนะครับ สายแพรเป็นสายแพรสแกนนิ้วนะครับผม นะครับ ก็ระมัดระวัง ตอนเวลาเราแซะนะครับ เพราะว่าถ้าเราแซะไปสายแพรสแกนนิ้วขาดไปก็จะลำบากต้องไปหาอะไรมาเปลี่ยนอีกนะครับผม ต่อมาก็ให้เพื่อนๆขันน็อตให้หมดนะครับ แล้วก็สีเขียวๆไม่ต้องขันก็ได้นะครับ ที่ผมขึ้นเมื่อสักครู่นั้น นะครับผม มันจะมีน็อต2ตัวอยู่ข้างล่างนะครับผม จะขันออกก็ได้ไม่ขันออกก็ได้นะครับ เพื่อนๆ นะครับ น็อตก็จะมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆสามารถปนกันได้เลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ โดนน้ำมาแล้วก็หน้าจอดับไปเลยนะครับ คือหน้าจอพัง มีโอกาส ทางเดียวนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนจอนะครับผม เพราะว่าหน้าจอมันโดนน้ำไปแล้ว ต่อมาให้เพื่อนๆถอดถาดซิมนะครับ ก็ใช้ เข็มจิ้มที่รูถาดซิมแล้วก็ ดึงถาดซิมออกมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะขัดกับ body นะครับ แล้วก็ลูด ขอบ body ไล่ตั้งแต่ถาดซิมให้รอบเครื่องนะครับ ต่อมาให้เพื่อนๆ ถอดสายแพรแบตนะครับ ที่ผมขึ้นไว้นะครับ ตัดไฟก่อนนะครับ กันไฟลัดวงจรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายแพรสแกนนิ้วมือนะครับ เอาออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำงานง่าย ๆนะครับ ส่วนตรงนี้จะก็เป่าลมร้อนนะครับ ก็จะมีกาวตัวรัดแบตนะครับ อยู่สองข้างนะครับ ข้างซ้ายและข้างขวานะครับผม เราเอาตัวรัดแบตออกก่อนนะครับผม เราจะต้องเอาแบตออกมานะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสติกเกอร์นะครับ ที่เป่าลมร้อนไปแล้วก็ดึงแบตออกมานะครับผม ต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสายแพนหน้าจอนะครับ ผมก็จะใช้เป็นแบบนี้เลยครับ ใช้มีดโกนตัดร่องนะครับ ถ้าจะดึงก็ดึงได้นะครับ ไม่นั้นกาวมันก็จะยับแล้วมันก็จะย่นแบบไม่สวยเลยนะครับ ผมก็มาหลังๆก็มาใช้วิธีแบบนี้นะครับ เพราะเวลาเราดึงตัวรัดแบตไปดึงมาแบบกาวเละเทะไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้ก็ง่ายนะครับ นะครับ ง่ายดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแพนหน้าจอแล้วก็ เราเป่าหน้าจอออกก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็เป่าลมร้อนนะครับผม เป่าให้ร้อนๆให้ลมร้อนถึงๆนะครับ เวลาเราแซะหน้าจอนะครับ มันก็จะแซะง่ายด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็เป่าลมร้อนไปเลยครับ แล้วก็หาลักษณะเหมือนเดิมนะครับ เป็นไพ่ลักษณะบางๆนะครับ เพื่อที่จะไล่แสะ เนี่ยครับ แสะ ไล่ รอบๆขอบจอนะครับ แต่รู้สึกว่าจอตัวนี้มันจะแสะออกมาง่ายเหมือน กาวมันเริ่มคลายตัวด้วยนะครับ เพื่อนๆ เหมือนจอมันจะหลุด มาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ เครื่องไม่เคยซ่อมมานะครับ มันก็อาจจะ หลุดง่าย แต่เครื่องตัวนี้ก็ไม่เคยแกะมานะครับ ก็จะหลุดง่ายหน่อยนะครับ ต่อมาให้เพื่อนๆทำความสะอาดกาวนะครับ กาวก็จะอยู่รอบๆบริเวณตัวขอบ body เลยนะครับ เพื่อนๆ ทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติเครื่องอ่ะมันแตกมานะครับ เพื่อนๆ มันก็จะต้องมีเศษกระจก นะครับ พวกเศษกระจกเนี่ยเราทำความสะอาดให้เกลี้ยงให้หมดเลยนะครับ อย่าให้มีหลงเหลือนะครับ เพราะเวลาเราประกบหน้าจอนะครับ เดี๋ยวมันจะมีพวกเศษกระจกนะครับ มันไปค้ำนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ ให้สะอาดแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสหน้าจอก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบกันนะครับ ตัวนี้ก็เอาสายแพร เสียบไปที่ซ็อกเก็ต นะครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ก็เดี๋ยวรอ สักครู่นะครับ รอให้เครื่องมันเปิด ก็ลองเทสหน้าจอก่อนประกอบ แต่ตัวนี้ผมดึงประกันไปเลยนะครับ เพราะว่าจอเนี่ยมันผมเทสไว้อยู่แล้วนะครับ มันใช้ได้ ก็ให้เพื่อนๆลองสัมผัส นะครับผม ลองสัมผัสดูครับ แต่ตัวนี้เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์มันเครื่องมันพลิกคว่ำนะครับ มันก็เลยจะแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ก็ หน้าจอก็ลองสัมผัสใช้ได้ปกตินะครับผม ถ้าเพื่อนๆลองเทสว่าใช้ได้ก็ เราก็ไปกันต่อได้นะครับ ก็ถอดสายแพแบตนะครับสายแพจอนะครับ ตัวนี้ครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเราอย่าเอากาวไปทับรูเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะแจ้งเตือนที่ว่ามันขึ้นเมื่อสักครู่นะครับผม มันจะแจ้งเตือนนะครับ ถ้ามันไปปิดบังนะครับ ต่อมาให้เพื่อนๆลงกาวไปได้เลยนะครับ ให้รอบๆตัวเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องให้มันเยิ้มบรรเลงเยอะไม่ต้องนะครับเอาแค่ขอบตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าผมเคยรื้อเครื่องครับโอ้โหบรรเลงเต็มเครื่องเลยครับมันเละ นะครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ เอาแค่นี้ แล้วทีนี้เราก็ลงหน้าจอไปได้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมเว้นรูเซนเซอร์นะครับเห็นไหมครับหน้าจอมันก็จะมีรูเซนเซอร์ เขาใสๆมีอยู่นิดนึงนะครับ เพราะเวลาเรารับ แนบหูเวลาเอาออกนะครับจอมันจะ ติดดับนะครับ เวลาแนบหูจอมันก็จะดับนะครับ เนี่ยครับการทำงาน อันนี้ก็ให้เพื่อนๆ ถ้ามียางก็ประคองรอให้กาวมันแห้งสักชั่วโมงหนึ่งก็โอเคนะครับ ถ้าเครื่องไหนไม่รีบนะครับผมก็จะรอ เพราะเวลาเราประกอบเสร็จฝ่าจะรอประกอบนะครับกาวมันกระเดิดหน้าจอจะไม่สวยเอานะครับแต่ถ้ากาวมันแห้งแล้วอะไรแล้วนะครับให้มันเสร็จตัว สักหน่อยมันก็จะดีนะครับ อันนี้ก็ใส่แผ่นหน้าจอเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็ตามมาด้วยแบต ส่วนตัวรัดแบตนะครับก็ให้เพื่อนๆเป่าลมร้อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเป่าแล้วมันไม่ติดนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับเราหา เทปใส่แปะนะครับ ยังไงแบตก็ไม่ไปไหนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไหนจะฝาหลังไหนจะ body กลางมันแบตมันรัดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันไม่อยู่จริงนะครับใช้เป็นเทปใส่ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ เพื่อนๆอย่าลืมใส่แผ่แบตนะครับแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ถ้าเปิดติดแสดงว่าโอเคใช้ได้ นะครับผม ก็ใส่ body กลางเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ ปั๊บ ตัวนี้ก็ เป็นเทปได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ผิดไม่มีถูกหรอกครับ ต่อมาก็ให้เพื่อนๆขันน็อตเข้าไปให้หมดเลยนะครับผม น็อตจะมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับผม สามารถ ปนกันได้เลยนะครับ แต่2ตัวที่ผมเว้นไว้นะครับมันก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับผมจะไม่ได้เอาออก แต่ถ้าเอาออกนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับน็อตมันจะมีเล็กอยู่2ตัวเท่าออกหมดนะครับ ทีนี้ก็ใส่ทัชซิมแล้วก็ส่วนตรงนี้ ล้างกาวเก่านะครับให้รอบๆตัวเครื่องนะครับมันก็จะมีรอบๆนะครับผม ที่เรา แซะฝาหลังแล้วมันจะมีกาวเป็นปุ่มเป็นก้อนนะครับบางทีอาจจะไม่ต้อง ล้างให้มันเกลี้ยงขนาดแบบว่าให้หมดก็ได้แต่เอาแบบให้มันเนียนนะครับ ที่ว่าเราเวลาเราประกบฝาหลังแล้วมันสนิทนะครับ แค่นั้นก็ใช้ได้แล้วก็ทำความสะอาดพวกฝุ่น นะครับ เพราะถ้าเราไม่ทำความสะอาดเดี๋ยว ฝาหลังมันจะหลุดได้นะครับเพื่อนๆส่วนผมก็จะ เอาแค่ที่ว่ามันเป็นปุ่มเป็นก้อนกาวที่ว่า มันไม่สวยครับเราเอาออกนะครับ ที่เป็นปุ่มๆนะครับ ถ้ามันเรียบเนียนแล้วเราลองประกบนะครับ แล้วมันสนิทแสดงว่าก็ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ลองประกบดูก่อนที่จะลงกาวนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้ลองประกบแล้วเราประกบไปแล้วแล้วมันไม่สนิทเนี่ย ทีนี้เรามานั่งแก้แล้วลงกาวไปเยิ้มๆทีนี้ ลำบากเรานะครับเราต้องล้างกาวอีกนะครับ ทีนี้มันก็จะทำงานซับซ้อน นะครับ หลายเรื่องนะครับทีนี้ก็ลงกาวไปได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ลองประกบนะครับแล้วก็ใช้เทปใสแปะรอบตัวเครื่องรอให้กาวมันแห้งก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ก็ทำคลิปมาเป็นเพื่อนแนวทางนะครับเพื่อนๆเพราะว่าบางคนอาจจะดูแล้วไม่เข้าใจทำไม่ได้ก็ให้ไปจ้างร้านนะครับแต่ถ้าทำได้ผมก็ดีใจถ้าทำได้ก็เลยลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับ